คนมีตังค์ซื้อก็ดีนะ จะไม่มีตังค์ซื้อกันนะเด็ก แปลงมะเขือเทศครับผม กำลังงามเลย ปลูกกี่ไร่เนี่ย ไม่ออกบ้าน ออกบ้านก็ป้องกันตลอด เขาได้เข้าเซเว่นไหมล่ะ ผักกาดขาว อันนี้ผักอะไรพี่ตุ๊ก ผักกาดขาวเหรอ บ้านเราเขากินเป็นเหรอ บ้านเราเขากินกันเป็นเหรอ ครับ วันนี้มาพาดูแปลงผัก พี่ที่อยู่ที่บ้าน โอ้ยเพียบ กินยังไง หัวมันอะนะ สีมันแดงจะตาย แต่ถ้าถุงดำถุงเล็กมันก็ไม่โตนะ เพราะหัวมันเต็ม ลองปลูกดู เอาไปปั่นใส่กับน้ำสับปะรดอะอร่อย ไม่มีถุงใส่อะดิ บ้านเราก็กินกันไม่เป็นอะดิ ยี่หร่า